เรา Top Up เอฟ วาย พี ให้เลยสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สวัสดีพลังตัวแทนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับโค้ชดา
และโค้ชน้ำหวานนะคะกับ ซี เอส Talk
รายการที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ รู้จักกับประกันกลุ่ม เอ ไอ เอ มากยิ่งขึ้น
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อขายประกันกลุ่มยังไงให้รวยมากกว่าเดิมค่ะ ถ้าพูดถึงการขายประกันกลุ่มนะคะโค้ชดา โค้ชดาคิดว่าอะไรที่เป็นผลประโยชน์หลักที่ทางตัวแทนจะได้รับ
สิ่งแรกที่จะต้องนึกถึงเลยก็คือค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะนึกถึงพวกคุณวุฒิต่างๆนะคะ ที่ตัวแทนเนี่ยมีการสะสมผลงานมาตลอดทั้งปี
อ่าถูกต้องนะเพราะว่าการขายเนี่ยยังไงก็คอมมิชชั่นต้องมาเป็นอันดับแรกนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะการขายประกันกลุ่มเนี่ยมันได้มากกว่านั้นค่ะเพราะว่าทางตัวแทนนะคะสามารถต่อยอดความมั่งคั่งและยั่งยืนของอาชีพของท่านได้นะเพราะว่านอกจากแค่ขายประกันกลุ่มและได้ค่าคอมแล้วเนี่ยทางตัวแทนเนี่ยยังไปเปิดตลาดนะคะกับสมาชิกในประกันกลุ่มที่ท่านไปปิดมาได้ด้วยนะเพื่อต่อยอดการขายรายเดี่ยวนะคะซึ่งการขายแบบนี้เนี่ยท่านก็จะได้รับโบนัสจากผลงานที่เรียกว่า
อืม
LIG หรือว่า Life in Group ด้วยค่ะ
อ่ามี
Come on.
keyword มาแล้วนะคะ คำว่า LIG หรือ Life in Group นะคะ หลายๆท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ดาก็เชื่อว่านะ ยังมีบางท่านนะคะ ยังไม่เข้าใจการทำงานของ LIG จริงๆ เดี๋ยววันนี้โค้ชทั้งสองคนนะคะ จะมาขยายความให้ทุกท่านเข้าใจกันค่ะ
โอเคค่ะ Life in Group หรือว่า LIG นะคะ แปลตรงๆตัวได้เลยก็คือการขาย Life นะคะ ในกรุ๊ปเนาะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือการไปขายรายเดี่ยวในสมาชิกของประกันกลุ่มนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้นิดเดียวว่าท่านจะต้องไปขายรายเดี่ยวในสมาชิกขององค์กรที่ตัวท่านเองเป็นเจ้าของพอร์ตประกันกลุ่ม หรือไปขายในองค์กรที่เพื่อนสมาชิกตัวแทนในหน่วยเดียวกันเป็นเจ้าของพอร์ตประกันกลุ่มค่ะ
อ่า
อื
ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดไปขายแบบในหน่วยเดียวกันเนี่ยเราก็จะนับให้เป็น
ม
Life in Group ด้วย ดังนั้นนะคะวันนี้ทางตัวแทนเนี่ยน่าจะเห็นโอกาสมากขึ้นเนาะอย่างเช่นเราอ่ะไม่เคยขายประกันกลุ่มมาก่อนเลยไม่เป็นไรนะคะ
อืม อืม
ลองไปหาเพื่อนๆในหน่วยหรือว่าหัวหน้าหน่วยเราดูว่าเคยไปปิดประกันกลุ่มมาแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดเคยแล้วนะ สามารถเข้าไปทำกิจกรรมต่อยอดนะคะ แล้วไปขายรายเดี่ยวแบบนี้เราจะเรียกมันว่า Life in Group นั่นเอง
ถูกต้องนะคะ หลายๆท่านก็จะกังวลว่า เอ๊ะ แล้วจับผลงานยังไงนะคะ เราจับผลงานจากเลขหน่วยที่เป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วการขาย LIG อะค่ะโค้ชนอกเหนือจากการไปเปิดตลาดใหม่ๆ มันยังได้มี benefit หรือผลประโยชน์อะไรให้กับตัวแทนอีกไหมคะ
แน่นอนนะคะ ประกันกลุ่มแจกไม่อั้นนะ ถ้าเกิดตัวแทนไปขาย LIG มานะคะ เรา Top Up เอฟ วาย พี ให้เลยสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เป็นผลิตภัณฑ์รายเดี่ยวนะคะ ที่ทุกท่านเนี่ยขายกันทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ
อืม
ขอเพียงแค่เป็นผลงานนำส่งและอนุมัติใหม่นะคะ ในช่วงระยะเวลาของแคมเปญ และต้องชำระเบี้ยเป็นรายปีนะคะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ท่านก็จะได้ LIG Top Up Bonus นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านขายเป็นแบบไหนนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าขายเป็นตัวหลักอย่างเดียวนะ อันนี้เราจะ Top Up ให้ ส องเปอร์เซ็นต์ เอฟ วาย พี นะคะ แต่ถ้าเกิดขายเป็นสัญญาหลักและแนบ Rider เช่น Rider Health
ค่ะ
Rider ซี ไอนะเรา
อืม
top up ให้ สามเปอร์เซ็นต์ เอฟ วาย พี เลยค่ะ
อ่าจริงๆมันก็คือการขายรายเดี่ยวปกติเลยไม่แค่ไปขายในกรุ๊ปหรือว่าสมาชิกประกันกลุ่มของท่านเองเท่านั้นเองนะ
อ่าอันนี้เป็นคำถามอีกอันนึงที่ถามกันมาบ่อยๆ ก็คือต้องติ๊กอะไรไหมคะโค้ชถึงจะนับเป็น
อ่า
LIG คำตอบก็คือไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะ เรา flag หลังบ้านให้เลย แค่ไปขายประกันรายเดี่ยวนะคะ ในสมาชิกประกันกลุ่มของตัวเอง หรือในพอร์ตของหน่วยเดียวกันนะคะ แบบนี้หลังบ้านจะนับให้เป็น LIG โดยอัตโนมัติค่ะ
และผลงาน LIG นะคะยังถูกนับเป็นผลงานคุณวุฒิ convention ต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น convention ใหญ่ที่จะไปเที่ยวเวียนนากันนะคะหรือว่า ซี เอส Convention นะคะที่จะไปเซี่ยงไฮ้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางตัวแทนเนี่ยจะเอาผลงานไปนับเข้าร่วม convention ไหน ค่ะ
Come on.
ทุกท่านก็จะเห็นได้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เราพูดไปวันนี้นะคะ ก็เป็นคำตอบให้กับทุกท่านแล้วนะว่าจะขายประกันกลุ่มอย่างไรให้รวยขึ้นกว่าเดิมนะคะ LIG คือคำตอบนั่นเอง
อืม ค่ะแล้วก็อยากให้มองภาพการขายประกันกลุ่มนะคะให้กว้างไกลมากกว่าเดิมและกันจะเห็นได้ว่าการขายประกันกลุ่มเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ไปปิดงานประกันกลุ่มมาเนาะปีต่อปีนะคะแต่ว่าอยากให้มองว่าในประกันกลุ่มเนี่ยมีสมาชิกอีกหลายคนเลยนะสมาชิกที่อาจจะเป็นพนักงานหรือถ้ามีการขยายความคุ้มครองเนี่ยก็จะได้ครอบครัวของเขามาด้วยนะก็ถือว่าเป็นตลาดใหม่ๆนะคะที่ทางตัวแทนเนี่ยสามารถไปขายรายเดี่ยวได้ด้วยและยังได้รับโบนัสนะคะ
Good job.
LIG Top Up โบนัสเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะ หวังว่าตัวแทนทุกท่านเนี่ยก็จะเข้าใจคำว่า LIG หรือว่า Life in Group กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมไปขาย LIG กันมาเยอะๆนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะโค้ชน้ำหวานและโค้ชดาและ
Come on.
ซี เอส Talk นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะเรื่องอะไรคะโค้ช
อี พี หน้านะคะ เราจะพาไปดูค่ะว่าเวลาเจาะตลาดเข้าไปขายพนักงานในองค์กรเนี่ยเขาทำกันยังไง
แล้วพบกันใหม่ใน ซี เอส Talk ค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย